ความเชื่อในการอดอาหารนะยังมีมาถึงปัจจุบันนี้ดังกรณีของ
ลินดีทางตะวันออกของประเทศ คาดการณ์กันว่าผู้เสียชีวิตเหล่านี้เกี่ยวข้องกับลัทธิหนึ่งค่ะ ที่พวกเขามีความเชื่อว่าการอดอาหารจนกระทั่งตายไป จะทำให้เขาสามารถเข้าถึงพระเจ้าได้นะคะ โดยที่ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตรวจพบว่าผู้เสียชีวิตทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ศพ โดยที่ไม่ได้รับการควบคุมจากรัฐบาลเคนยาค่ะ
การมีสติปัญญาจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดดังต่อไปนี้
มนุษย์สามารถเดินทางไปยังนอกโลกได้ จึงนับว่ามนุษย์มีสมองเลิศเลอกว่าสัตว์เผ่าพันธุ์อื่น แต่สังเกตหรือไม่ว่าไม่มีสัตว์ตัวใดฆ่าตนเองเลย ยกเว้นแต่สัตว์ที่ชื่อมนุษย์เท่านั้น ส่วนวิทยาการที่มนุษย์คิดขึ้นมาจากสมองอันเป็นเลิศนั้น ก็มักจะใช้เพื่อรบราฆ่าฟันกันเป็นอันดับแรกๆ ดังจะเห็นได้จากการผลิตระเบิดปรมาณูในสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้น เมื่อเสร็จสงคราม
จึงนำเทคโนโลยีเหล่านี้มาผลิตเป็นสินค้าต่างๆ
เมื่อผู้คนไม่มีทรัพย์สินเพียงพอสำหรับซื้อหา ก็จะเกิดการแสวงหาแบบผิดผิดต่างๆนานา จนทำให้สังคมเกิดการเจ็บป่วยอยู่ในขณะนี้ พระพุทธเจ้าจึงทรงเตือนว่าอย่าไปเสียเวลาศึกษาเรื่องนอกตัวนอกตนกันอยู่เลย มารีบหาความดับทุกข์ในใจกันดีกว่า เพราะว่าชีวิตของคนเราแต่ละคนนั้นไม่เกินร้อยปีกันแทบทั้งนั้น ก็เมื่อมนุษย์เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล และในจักรวาลมีกระแสไฟฟ้า เมื่อคนเราออกมาจากท้องของแม่ คนเราก็เริ่มกระบวนการหายใจโดยการสูดอากาศเข้าไป ทำให้กระแสไฟฟ้าไหลเวียนเข้าสู่ร่างกาย ร่างกายจึงอบอุ่น และเมื่อกระแสไฟฟ้าเข้าไปต่อกับระบบประสาทตาหูจมูกลิ้นกาย จึงทำให้เกิดอารมณ์ชอบชังหรือเฉย ฉะนั้นถ้าจะให้หมดความรู้สึกชอบชัง
หรือเฉย
จึงต้องตัดกระแสไฟฟ้าไม่ให้เข้าไปต่อติดกับระบบประสาท พระพุทธองค์ใช้วิธีการทุกขกิริยา การทรมานตน เพราะเป็นความนิยมของดาบสในสมัยพุทธกาล เมื่อทรงทรมานตนอย่างอุกฤษแล้ว ก็มาพิจารณาเห็นว่า วิธีการทุกขกิริยาไม่ใช่หนทางหมดทุกข์ จงทรงหันมา บริโภคอาหารแต่พอประมาณวันละหนึ่งมื้อ และใช้เวลาทั้งหมดเจริญสติไปในกาย
ให้เป็นปัจจุบัน
โดยกำหนดสติที่ลมหายใจเข้าออกเป็นต้น ความจริงทรงสอนให้สาวกสาวิกาเจริญสติไปในกายได้ถึงหกวิธีด้วยกัน การกำหนดสติที่ลมหายใจเข้าออก
เพราะลมหายใจมีอยู่ตลอดชีวิต
เมื่อทรงกำหนดจดจ่ออยู่ที่กายนานๆเข้าความรู้สึกที่เป็นเวทนาย่อมเกิด ไม่ว่าจะเป็นทุกข์สุข หรือไม่ทุกข์ไม่สุขที่เรียกว่าเฉยๆก็ตาม เมื่อเห็นเวทนาก็ย่อมเห็นจิต เมื่อเห็นจิตก็เห็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับจิตว่าชอบชังหรือเฉย เมื่อผู้ปฏิบัติจับจิตของตนเองได้ อารมณ์นั้นๆจะหายไปทันที ท่านเปรียบเหมือนกับแมว หรือสติปัญญาที่ตะครุบหนูหรือกิเลสได้ หนูหรือกิเลสต่างๆจึงหมดสิ้นไปจากจิตใจ กระบวนการนี้เรียกว่าการเจริญสติไปในกายเวทนาจิตธรรม เรียกเป็นภาษาบาลีว่าการเจริญสติปัฏฐานสี่ ที่ทรงตัดสินพระทัยเผยแพร่พระธรรมอันลึกล้ำ เพราะทรงเห็นว่ามนุษย์มีสี่แบบ
คือ หนึ่ง ดอกบัวที่ตั้งขึ้นพ้นน้ำรอสัมผัสแสงอาทิตย์ก็จะบานในวันนี้ สอง ดอกบัวที่ตั้งอยู่เสมอน้ำจักบานในวันพรุ่งนี้ สาม ดอกบัวที่ยังอยู่ในน้ำจักบานในวันต่อๆไป สี่ ดอกบัวจมอยู่ในน้ำ ที่จะกลายเป็นภักษาหารของปลาและเต่า โปรดอย่าลืมว่าการปฏิบัติธรรมนั้นต้องทอทอทอคือทำทำทำและทำทันทีจึงจะประสบผล
ขอมอบดอกไม้ในสวน ให้หอมอบอวลสู่ชน จงสบสิ่งหวัง ให้สมตั้งใจ